สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับโดยการกดติดตามครับสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองหนองคายหรือโรงรับจำนำนะครับได้เพิ่มทุนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทเพื่อประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และก็ต้อนรับเทศกาลเปิดเทอมครับ
ทางสถานธนาบาลเทศบาลเมืองหนองคายได้จัดเตรียมมาเงินไว้รองรับการเปิดเทอมมานี่คงประมาณสักร้อยกว่าล้านเลยประมาณร้อยห้าสิบล้านนี่นะครับผม
นายสมเกตสงโพกลางผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองหนองคายหรือโรงรับจำนำเปิดเผยว่าหลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ได้มีประชาชนนำสิ่งของเครื่องใช้มาจำนำอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงปกติเล็กน้อยอาจจะด้วยเหตุผลในช่วงนี้ประชาชนยังมีเงินที่เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายเนื่องจากมีการผ่อนปรนมาตรการต่างๆมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงขณะนี้ใกล้เปิดเทอมนะครับผู้ปกครองหลายคนก็มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นซึ่งส่วนใหญ่นะครับสิ่งของที่นำมาจำนำก็คือทองรูปพรรณเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเครื่องมือช่างและเครื่องมือการเกษตร ทั้งนี้เทศบาลเมืองหนองคายได้เตรียมวงเงินสำรองจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทเพื่อรองรับการให้บริการแก่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะช่วงใกล้เปิดภาคเรียนนะครับสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองหนองคายได้คิดดอกเบี้ยรับจำนำเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทดอกเบี้ยร้อยละห้าสิบสตางค์ต่อเดือนนะครับเงินต้นเกิน ห้าพัน บาทแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทดอกเบี้ยร้อยละบาทต่อเดือน เงินต้นเกิน สามหมื่น บาทดอกเบี้ยร้อยละบาทต่อเดือนเช่นเดียวกันนะครับและขยายระยะเวลาไถ่ถอนทรัพย์จำนำจาก สี่ เดือน สามสิบ วันเป็น แปด เดือนหรือ เจ็ด เดือน สามสิบ วันนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้
สี่ปีก็สิหมุนเวียนกันไปหรือสองปีบางคนก็สองปีไป เป็นเครื่อง
แกสิแพงบ่ครับจากเดิม
ก็คันสภาพดี
มีสลึงหนึ่งเหรอครับนะแล้วก็นั่นก็ห้าพัน
ใช่เชื้อมันแรงอยู่นี่ ยังหมดแรงอีก
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย GooDnews ทาง YouTube Channel นะครับ และก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน วันนี้หมดเวลาการนำเสนอข่าวแล้วครับ ผมมงคลกรรณิการ์พร้อมด้วยทีมข่าว ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ